สวัสดีครับพบกับนัก สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้เป็นคิวของกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดากันบ้างดีกว่านะฮะเผื่อว่าใครจะไว้ใช้งานที่หลากหลายใช้ส่วนตัวใช้ขนของรวมถึงใช้ท่องเที่ยวก็ยังได้วันนี้เป็นกระบะขวัญใจคนไทยครับยี่ห้อนี้คนไทยรู้จักกันเป็นอย่างดีขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสี่ Toyota Hilux Vigo Champ สี่ประตู สองจุดห้า อี Prerunner ที อาร์ ดี Sportivo เกียร์ธรรมดาไม่ เจ็ดหมื่น โตโยต้า Hilux Vigo Champ นะครับโอ้อีกหนึ่งสุดยอดรถกระบะขวัญใจคนไทยครับขึ้นชื่อในเรื่องของความอึดถึกทนของเครื่องยนต์นะทนทานใช้งานง่ายไม่จุกจิกไม่วุ่นวายทนไม้ทนมือค่าดูแลค่าอะไหล่ถูกมากด้วยนะครับวันนี้ที่เอามาให้ดูนะฮะความพิเศษของเขาเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเป็นโมเดลผลิตปี สองพันสิบสี่ แท้เรียกว่าเป็นตัวสุดท้ายและก่อนจะเปลี่ยนเป็น Revo และที่สำคัญเขาเป็น ที อาร์ ดี Sportivo ของแท้จากโรงงานเลยหล่อโดยเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะฮะอ่ะคันนี้เลย สองพันสิบสี่ Hilux Vigo Champ สองจุดห้า E ที อาร์ ดี Sportivo Prerunner เกียร์ธรรมดาไม่ เจ็ดหมื่น มาด้วยค่าตัวป้ายแดงนะ แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักนี่ไม่มีแน่นอนนะแต่ก็ตามสไตล์รถปิกอัพนะฮะกับอายุรถเก้าปีเพราะฉะนั้นเรื่องของริ้วรอยเก็บสงเก็บสีมีแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าตอนที่เข้ามาก็ต้องบอกว่ารอยนี่ทั้งคันกระจัดกระจายเต็มเลยนะวันนี้ทางเราเก็บสีให้แล้วเรียบร้อยสวยงามรอบคันมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าครับตัว ที อาร์ ดี ฮะจะเป็นสีเทาสามชั้นแบบนี้เท่ๆเลย นะกระจังหน้าก็เท่ไม่เหมือนใครนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยด้านล่างมีสลักคำว่า ที อาร์ ดี ด้วยนี่หล่อมากเลยมีไฟตัดหมอกมีไฟ แอล อี ดี ด้วยโคมไฟเป็น multi reflector ยังสวยยังใสใช้ได้ นะของเดิมจะหมองๆหน่อยที่ขัดแล้วนะฮะมีชุดแต่งให้รอบคันในตัวแบบ built-in เลยฮะสวยมากนะครับ นี่สเกิร์ตของแท้ต้องมีโลโก้ ที อาร์ ดี ด้วย ไฟ แอล อี ดี ไฟตัดหมอกโคมไฟสวยใสเลยชุดแต่งสีดำเมื่อตัดกับรถสีขาวโอ้โหหล่อมากสีสันวันนี้เราเก็บให้รอบคันเลยนะเพราะฉะนั้นสีวันนี้สวยเนียนใสสีเต็มทุกชิ้นแน่นอนเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะ อ่าช่วงล่างด้านหน้าฮะมุดไปเลยอ่ะก็เดิมๆครับไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับ สีสันรอบคันฮะสวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันแน่นอนครับเพราะว่าเราเก็บสีให้พร้อมกันเลยทีเดียวรอบคันนะฮะ บันดงบันไดของเดิมโรงงานยังอยู่ในสภาพดีมือจับโครเมียม มีฟิล์มจากเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยกระจกข้างมีไฟเลี้ยวด้วยนะหลังคาต้องบอกว่าไม่ได้ทำนะฮะเพราะว่ามันสูงไม่ค่อยมีใครปีนอยู่แล้วก็เลยขออนุญาตปล่อยตามสภาพ มันก็อาจจะมีริ้วมีรอยมีขี้นงขี้นกอะไรบ้างอันนี้ก็ไปตามสภาพนะครับเพราะหลังคานี่มันสูงไม่มีใครปีนอยู่แล้วเคาะไปนี่ยังบางนะนี่ของเดิมนะอยากฟังเสียงเนี่ย ล้อกันต่อฮะล้อแม็กครับลายเดิม ที อาร์ ดี ได้ลายนี้แหละหน้าเงาร่องดำ แม็กก็สภาพพอได้นะฮะลอกๆบ้างเบาๆนิดหน่อยตามอายุเก้าปีมีกันบ้าง ดูยางดีกว่ายางเจ้าของเดิมให้มา Bridgestone Dueler เบอร์สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ปีสองพันยี่สิบ ก็ปีก็กลางๆนะดอกเออแต่ดอกสวยแฮะดอกลึกดอกเต็มใช้ได้เพราะไมล์เขาวิ่งไม่เยอะนะดอกดอกสวยมากนะผมว่าอีกสามปีได้แน่นอนซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม อ่าล้อหลังกันต่อนะฮะ <coughs> วงนี้ดูแล้วลอกเยอะเหลือเกิน อ่าเดี๋ยววงนี้เดี๋ยวทำสีให้ละกันนะฮะสำหรับวงนี้ดูแล้วมันเยอะนะอ่าเดี๋ยวจบคลิปนี้เรียกร้านซ่อมล้อแม็กมาทำสีให้ละกันนะส่วนยางเจ้าของเดิมให้มา Bridgestone Dueler ปี สองพันยี่สิบ ครับ ดอกสวยเออดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีกสองปีได้แน่นอนซุ้มล้อแชสซีสวยงามนะฮะไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมองเห็นเลขตัวถังชัดเจนมากลงท้ายด้วยเจ็ดแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดหก โครงสร้างกันต่อประตูหลังเปิดมาแล้ว เม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในก็สวยแห้งเดิมใสไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะฮะ เสาหน้าขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูนะสวยเดิมเม็ดอาร์คสวยงามซอกในแห้งนะแก้มเกิมลายน็อตเดิมหมดหลังคาด้านหลังขอบพระคุณเจ้าของเดิมมากครับแถมตัวหลังคาไฟเบอร์มาให้เรายี่ห้อสามมิตรรุ่น เอส ยู วี Plus มาโอ้สวยเรียบร้อยเลยเพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวครับ ใครที่จะเอาไว้ใช้ท่องเที่ยวใส่สัมภาระใส่ของได้ไม่ต้องกังวลเรื่องฝนตกแล้วสัมภาระจะเปียกนะครับยังอยู่ในสภาพสวยดีใช้ได้อันนี้คือของแถมนะเจ้าของเดิมแถมมาให้เราก็แถมกันไปขอบคุณมากฝากระโปรงหลังไฟท้องไฟท้ายเป็นไงโอเคสวยฝาท้ายเรียบร้อยมีกล้องหลังด้วยฮะไฟท้ายซ้ายขวาสวยนะฮะ แล้วก็กันชนหลังตัว ที อาร์ ดี นี่ของแท้ต้องมีป้าย ที อาร์ ดี อย่างนี้เลย ก็ใช้ได้นะฮะอ่าโอเค ล้อไหลยังอยู่ดียังไม่โดนสอยแหนบแชสซีสวยงามเพลาล้อสวยงามไม่มีน้ำท่วมนะฮะ อ่ะเปิดดูด้านในกันหน่อยปั๊บ อึ๊บ ด้านในนะมีพื้นปูกระบะให้ด้วยขอบคุณเจ้าของเดิมมากแล้วดูสภาพแล้วไม่น่าจะบรรทุกอะไรมากมายน่าจะใช้งานส่วนตัวส่วนตัวพอดูแล้วยังสภาพดีมาก มีแอร์หลังให้ด้วยอ่ะโอ้ขอบคุณมากเลยนะฮะ คือเจ้าของเดิมเขาทำมาให้เราแล้วก็ขอบพระคุณมากบนเพดานก็อาจจะมีไฟหลุดบ้างอะไรบ้างอันนี้คือเราขายตามสภาพนะเพราะมันเป็นของแถมที่ไม่ได้มาจากโรงงานนะฮะ เจ้าของเดิมเขากรุณาให้มาก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งแล้วอ่าด้านหลังตะเข็บเดิมนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามรูกลมรูคม นะด้านหลังก็ตะเข็บเดิมรูกลมรูคมนะฮะภาพรวมแถบซ้ายสีสันวันนี้สวยเนียนใสตลอดทั้งแถบแน่นอนเพราะเราเก็บสีให้รอบคันทีเดียวเลยนะฮะบันดงบันไดเรียบร้อยสวยงาม เคาะไปยังบางใช้ได้ กระจกข้างมีไฟเลี้ยวมือจับโครเมียมมีฟิล์มให้รอบคัน นะ อ่าล้อหลังเออใช้ได้นะครับก็สวยงามเรียบร้อยดีไม่มีริ้วไม่มีรอยยางปี สองพันยี่สิบ ดอกเหลือเยอะฮะดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีกสองปีแน่นอนซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะมาถึงล้อสุดท้ายก็สวยใช้ได้นะฮะ ยังดูดีอยู่มีลอกเบาๆบางๆนิดเดียวที่เหลือยังสวยใช้ได้นะ ดอกลึกดอกเต็มนะยางปียี่สิบ Bridgestone นะฮะก็เหลือค่อนข้างเยอะได้อีกยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ เสากลางซ้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูน็อตเดิมตัวอักษรโตโยต้าคมๆเลยน็อตเดิมเดิมๆโตโยต้าคมๆเสาสุดท้ายฮะเม็ดอาร์คอยู่คร บตลอดทั้งแนว ซอกในแห้งสนิทน็อตเดิมๆเลยนะฮะ ภาษีต่อยัง โอ้ ต่อแล้วหมดสิงหาปีหน้ากระจกเดิมของโตโยต้าไปดูเครื่องกันไป ตัวนี้เป็นเครื่องดีเซล สองจุดห้า ลิตร ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะฮะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้า เกียร์ธรรมดา ห้า สปีดครับ อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ สิบสี่ โลลิตร ได้ไม่น้อยมาก เจ็ดหมื่น โลแท้แน่นอน มือแรกมือเดียว โครงสร้างกันต่อ ซอกในฮะ น็อตเดิมหมด ไม่มีถอด ไม่มีขยับ แก้มน็อตเดิมทุกตัว ไม่มีถอด ไม่มีขยับเลย เบ้าโช้คแห้งสนิท ซับในแห้งสนิท สวยงาม มีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วย นะ ซุ้มล้อสวยแห้งเดิม คานรูกลมคมกริบนะ สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุด คานกลางของแท้ต้องมีสลักอักษรห้าหลัก เฮ้ย ตัวเลขห้าหลักคมๆแบบนี้ เม็ดอาร์คสวยงามรูกลม มองลงไปนะ คานคานล่างด้านหน้าสวยแห้งเดิมจากโรงงาน นะ สติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดเรียบเนียนรูกลมคมกริบ ฝั่งซ้ายมีตัว L คมๆ ฐานรองแบตเตอรี่ยังสวยดูดี แบตเตอรี่นะ ปีเมษาเกินหกเดือนยังเกินแล้ว เกินเดี๋ยวเปลี่ยนลูกใหม่ให้ แก้มซ้ายน็อตเดิมไม่มีขยับ น็อตเดิมทุกตัว เบ้าโช้คแห้งสนิท นะ แบ็คด้านหลังยังสวยมาก ซอกในน็อตเดิมทุกตัว แผ่นเพลท อยู่ฝั่งนี้ ผลิตและประกอบเมษายน สองพันสิบสี่ นะฮะ เลขเครื่อง สอง เค ดี เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ อี อาร์ ลงท้ายด้วย เจ็ดแปดศูนย์หก ศูนย์เจ็ดหก Made in Thailand นะ ฝาหน้าเดิมหมด น็อตไม่เคยถอด ด้านใต้แห้งสนิท กันร้อนพอใช้ได้ สติกเกอร์ยังสวยเนียนทุกแผ่น แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ นะ ฝาแท้สลักคำว่าโตโยต้า รูกลมคมกริบ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ น็อตเดิมไม่มีถอด ฟังเสียงเครื่องยนต์กันเลย อ่าเครื่องยังแน่นยังฟิตไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โล เดี๋ยวไปดูข้างในกันป้ายตัว ที อาร์ ดี เนี่ยเขาจะเป็นเบาะหนังมาเลยนะครับจากโรงงาน ที่เห็นนี้ก็เป็นของที่เจ้าของเดิมให้เรามาเลยนะครับ ไม่ใช่ผมทำนะ อันนี้คือเจ้าของเดิมให้มานี้แล้วเนี่ยมันจะมีปัก ตัวอักษร ที อาร์ ดี เท่ๆ แล้วก็ใช้ดำด้ายแดง นะครับ นี่คือของเดิมโรงงานเลย ฟอกขึ้นมาแล้วยังสวยดูดี จะมีหนึ่งชิ้นที่มีปริหน่อยๆ เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะฮะ ก็คือปีกขวาคนขับ ก็ไม่แปลกตามอายุ เดี๋ยวเปลี่ยนชิ้นนี้ให้ชิ้นเดียว ที่เหลือสวย แผงรุ่นนี้ด้านข้างก็จะเป็นเคฟลานะฮะ ลายเคฟลาถ้าเป็น ที อาร์ ดี ไม่ว่าจะเป็นแผงหรือว่าตัว ฝาสวิตช์กระจกก็จะเป็นลายคาร์บอนเคฟลาเท่ๆฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ก็ยังสวยนะ ด้านหลังฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ยังสวยดูดีแผงประตูสีดำเลยนี่ ที อาร์ ดี ภายในเขาจะเน้นสีดำ สวยหล่อเท่เจ้าของเดิมแถมพรม ห้า ดี มาให้ด้วยขอบคุณมากตัวเบาะด้านหลังของเดิมโรงงานยังสวยมากนะครับฟอกขึ้นมาแล้วยังดูดีมากๆเลย ยกได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน ยกได้ปะ ฮึบอ่าได้อ่ะยกขึ้นมาแล้ว ด้านล่างมันจะมีช่องเก็บอุปกรณ์แม่รงแม่แรง body ตัวถังด้านล่างแห้งสนิทไม่มีน้ำท่วมประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสวยเนียนกริบกริบ ฟิล์มอะไรไม่รู้แต่ก็สวยอะนะอ่าด้านซ้ายก็มีช่องลับไว้ซ่อนของนี่ ตัวถังด้านล่างแห้งสนิทไม่มีน้ำท่วม ตัวเบาะยกและพับเก็บได้นี่แล้วก็ตัวเบาะยังสวยดูดีนะครับของเดิมโรงงานเลยประตูหน้าซ้ายเปิดมาแล้วสวย มือจับมีถลอกเบาๆก็ตามอายุมีกันบ้าง แต่ได้เบาะเดิมนะฮะเบาะนี่สวยมากนะครับได้ลายปัก ที อาร์ ดี เท่ๆเลยเดี๋ยวมาลองขับกันกุญแจฮะเป็นแบบเสียบนะสำหรับวีโก้แชมป์เนี่ยเขาจะมีแต่กุญแจแบบเสียบนะ อึ๊บ ปีนขึ้นมาแล้วมีมือจับช่วยขึ้นลงด้วย ไมล์ เจ็ดหมื่นหกพัน โลครับโอ้โหไมล์น้อยมากสำหรับสายรถกระบะต้องบอกเลยว่าไมล์ขนาดนี้ถือว่าน้อยมาก เปิดแอร์ก่อน ได้แอร์ธรรมดานะฮะตัว ที อาร์ ดี แอร์มันเป็นแอร์ธรรมดาปรับความแรงได้สี่ระดับ อุณหภูมิแบบ manual ได้สองทิศทางแอร์ auto ไม่มี แต่เย็นเหมือนกัน คอนโซลหน้าฮะเป็นสีดำแข็งๆ ก็ยังสวยยังดูดีใช้ได้ตัดกับวัสดุสีแดงนี่แล้วก็ลายคาร์บอนเคฟลาเท่ๆตามสไตล์ ที อาร์ ดี แอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก เอ บี เอส นะครับ หน้าจอฮะตัว ที อาร์ ดี ได้จอระบบสัมผัสด้วย เล่นบลูทูธได้นะฟังเพลงจากมือถือได้ นะ แต่ไม่มีเนนะสำหรับตัวเกียร์ธรรมดาไม่ไม่มีเนวี่ไม่มีอะไรแต่มีจอมี ดี วี ดี ให้ มีกล้องหลังให้ นะ อ่าก็โอเคมีให้ในตัวเรียบร้อย นะครับอ่า ถัดมาด้านล่างก็จะเป็น power outlet แล้วก็อันนี้อะไรไล่ฝ้านะฮะ ที่จุดบุหรี่ นี่อะไร ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ โอเค เกียร์ธรรมดาห้า speed หัวเกียร์เป็นดำด้ายแดงตามสไตล์ ที อาร์ ดี นะมีเปื่อยๆลอกๆก็ตามอายุเก้าปีมีกันบ้างนะ แต่ที่ถูกใจวัยรุ่นสายซิ่งก็คือกระบะเนี่ยมักจะเป็นหก หกเกียร์ ซึ่งคนไทยไม่ค่อยคุ้นนะครับส่วนใหญ่คนชอบห้าเกียร์ผมก็ชอบนะใช้ง่ายดีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็เกียร์ถอย อ้าวเดี๋ยวถอยอ่าโอเคมีได้หลุดเบาๆนะฮะ แต่ว่าอันนี้ที่ไม่ได้ทำเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าทำเนี่ยช่างบอกเขาต้องรื้อพวกนี้ไปทำแล้วก็พอมาใส่เนี่ยไม่ค่อยแน่นและรุ่นนี้มันก็มีโรคประจำตัวอีกพวกนี้มันชอบหลุดบ่อยคันนี้วิ่งน้อยยังไม่หลุดก็ถือว่าโอเคแล้วนะไปตามนี้ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะครับเบรกมือตามสไตล์กระบะนะครับ แล้วก็ที่เท้าแขนเป็นหนังสีดำ ได้สีแดงตามสไตล์ ที อาร์ ดี ด้านในเก๊ะโล่งๆไม่มีรูอะไร พวงมาลัยมี multifunction ให้ นะแต่ไม่มี cruise control นะฮะ ปุ่มเปิ่มวัสดุอะไรโอ้สวยมากเลยยังดูดีมากเลยนะครับ ใครที่เล่นรุ่นนี้จะรู้ว่าพอหลายๆปีแล้วมันจะลอกนะครับพวกโตโยต้ามันไม่ค่อยทนความร้อนนะคันนี้ถือว่า ยังสวยมาก นะ ลายคาร์บอนเคฟลาอะไรนี่ยังเป๊ะมากเลยเนียนกริบเลยอ่ะ ปรับได้สองทิศทางจำได้ <laughs> คือขึ้นกับลงแค่นั้นแหละ กระจกไฟฟ้าสี่บานครับ ออโต้คนขับหนึ่งบานฮะ central lock ใช้ได้ฮะ กระจกข้างปรับไฟฟ้าและได้พับไฟฟ้าแล้วด้วยนี่เยี่ยมเลยมีร่องวางแก้วน้ำให้ด้วย อันนี้ดีชอบกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ด้านบนมีช่องเก็บแว่น มีไฟให้ด้านหน้าคู่ตรงกลาง หนึ่งโอเค ที่บังแดดสีเทาๆซ้ายมีกระจกให้หนึ่งบานเพดานสักหลาดสีเทาสวยเลยโอ้โหเนียนมากดูแลรถดีมากนะครับ เก๊ะซ้ายมีอะไรให้ไหม มีแฟ้มให้นะครับแฟ้มให้ แต่เปิดมาแล้วเหมือนจะโล่งๆไม่มีอะไรเลย คู่มือไม่มีแล้ว เดี๋ยวจะลองทวงให้แล้วกันนะฮะ หลายปีแล้วก็ไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนนะเขาไม่ได้ให้มา แต่ช่างมันเถอะไม่แท้อยู่แล้วล่ะโทรเช็คศูนย์ให้ ไม่แท้แน่นอนนะ สำเนารถโมเดลผลิตปี สองพันสิบสี่ นะครับมาจากจังหวัดอุดรธานีตอนนี้กำลังทำเรื่องเปลี่ยนป้ายเป็นป้ายกรุงเทพอยู่นะครับ คันนี้สีขาวเดิมโรงงานเลย เลขเครื่องยนต์ สอง เค ดี เอส สามหกห้าเจ็ดสองสาม ตัวถัง เอ็ม อาร์ ศูนย์ อี อาร์ สามเก้า จี เอ็กซ์ ศูนย์เจ็ดแปดศูนย์หกศูนย์เจ็ดหก ดีเซล สี่สูบ สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าครับผม ไปลองขับกันเลยฮะไปอ่ะถอยไปก่อนมีกล้องหลังให้ในตัวด้วย นะพวงมาลัยก็จะนะอืมไม่ไม่ได้เบามากนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักเกินไปก็ประมาณนี้นะสไตล์รถปิกอัพรถกระบะพวงมาลัยมันก็จะแน่นๆหน่อย แน่นๆ firm ๆจับแล้วกระชับมั่นใจ เพราะว่าเขาต้องวิ่งทางไกลเขาบางทีเขาต้องรับงานบรรทุกอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นพวงมาลัยมันก็ไม่ควรจะเบาเกินไป อัตราเร่งดีออกตัวดีนะเกียร์หนึ่งนี่ใช้ง่ายเลย เบรกก็ยังใช้ได้นะครับช่วงล่างก็ถือว่ายังแน่นแอร์เย็นสบายนะครับ แออผมชอบนะกระบะห้าเกียร์นี่ขับมันเดียเกียร์หนึ่งเกียร์สองนี่ออกตัวดี นะห้าวงเลี้ยวกันหน่อยนะครับมาวงเลี้ยว ปั๊บ บาน ไม่แคบ พ้นไหมเนี่ย เราจะสอยกันชนฮาวาวหลุดไปเนี่ย ครับเพื่อความชัวร์โยกสักหนึ่งที นะ อ่ะวงเลี้ยวคงไม่แคบนะตามสไตล์กระบะ ยาวๆมันก็คงจะแบบบานๆหน่อย หรือถ้าได้ก็อาจจะต้องค่อยๆกระดึบไปนะค่อยๆกระดึบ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 จะไปเหวี่ยงแบบรถเก๋งไม่ได้นะ เดี๋ยวเสาเต็นท์จะไปอ่ะไม่พ้น อ่ะวงเลี้ยวไม่แคบเท่าไหร่ ค่ะเข้าใจได้ตามสไตล์กระบะเน้นงานบรรทุกเน้นวิ่งทางไกลครับผมความคล่องตัวอาจจะเป็นรองนะครับแต่วันนี้ฮะได้เรื่องของเครื่องยนต์ครับทนทานอึดถึกทน และได้เรื่องของค่าอะไหล่ค่าซ่อมบำรุงที่ถูกมากๆเลยนะรุ่นนี้ เดี๋ยวไปดูราคากันดีกว่าไป Toyota Hilux Vigo Champ นะฮะสุดยอดรถกระบะขวัญใจคนไทยนะครับสำหรับสายบรรทุกสายสู้ชีวิตใครซื้อมาแล้วอยากได้รับชัยชนะอยากเป็นแชมป์นี่เล่นตัวนี้เลย สองพันสิบสี่ Toyota Hilux Vigo Champ สี่ประตู Prerunner สองจุดห้า อี ที อาร์ ดี Sportivo เกียร์ธรรมดาไม่ เจ็ดหมื่น ความพิเศษของเขานอกจากเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวแล้วเนี่ยยังเป็นรุ่นพิเศษที่มีชุดแต่งรอบคันแท้ๆมาจากโรงงานเลยหรือที่เรียกว่า ที อาร์ ดี Sportivo โอ้โหหล่อโดยเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเลยนะครับมาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง แปดแสนเก้าหมื่นสองพัน บาท โมเดลผลิตปี สองพันสิบสี่ แท้เลยนะจดทะเบียนก็ สองพันสิบสี่ รถบ้านมือแรกมือเดียวครับรับประกันโครงสร้างฮะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ เจ็ดหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาถ้าเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะครับแต่ก็ตามอายุครับเก้าปีแล้วแล้วก็ตามสไตล์รถใช้งานทั่วทั่วไปรถกระบะรถปิกอัพเรื่องริ้วรอยมันมีแน่นอนอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นตอนที่เข้ามาก็ต้องบอกว่ารอยทั้งคันนะฮะคันนี้เก็บสีให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ สวยงามเลยอ่ะก็ราคากันเลยดีกว่าวันนี้ต้องบอกเลยว่าใครที่ตามเจ้าตัวนี้จะรู้ว่าราคารุ่นนี้ค่อนข้างแข็งมากๆครับแต่วันนี้บอกเลยราคาก็ลงมาเยอะมากๆแล้วราคาหน้าร้านฮะปกติเราขาย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษเราขายเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โห ถูกมากๆเลยนะฮะนี่ผมขายเท่าตัวทั่วไปเลยนะฮะนี่ ที อาร์ ดี นะแต่ผมขายราคาเดียวกับตัวปกติเลยอ่ะเพราะฉะนั้นใครเล็งอยู่บอกเลยเล่นได้แล้วนี่คือไมล์แท้ เจ็ดหมื่น โล เพราะฉะนั้นห้ามช้าเด็ดขาดนะฮะ เครดิตดี ฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้เหมือนเดิม มี warranty ให้ด้วยครับ รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู และอะไหล่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการให้นานสูงสุด หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์โตโยต้าเปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย ใครเป็นแฟนพันธุ์แท้วีโก้แชมป์นะ นี่ตัว ที อาร์ ดี ครับ ท่านฟังราคาไม่ผิดแน่นอน เพราะฉะนั้นอย่าช้า add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายในหนึ่งนาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.